จ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่สิบเก้าจ้ะพี่น้อง แม่นบ่นาง ไม่
โอ้
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบเก้าจ้ะพี่น้อง กันยายนหกแปดนะจ๊ะ ยายก่อนก็ขึ้นมาเบิ่งเฮ็ดปวกจ้ะพี่น้องมารอเบิ่งเฮ็ดปวกเทิงอันเขานะ มารอเบิ่งนั้นบ่มันบ่ทันออกนะพี่น้องคือเฮาหาบ่เห็นก็บ่จัก เฮาย่างบ่พอบ่จักเนาะพี่น้องแต่ว่ายายก่อนบ่ได้ก็เลยพาส่วนลูกมา เอาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลยพี่น้องไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกล่ะ เอาไปกินเพราะว่ามันสิเริ่มยาวเริ่มหยังแล้วเริ่มสิบ่ได้เฮ็ดแล้วพี่น้อง นี่แหละหน่อแรกของเฮา หน่อใหญ่ๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเฮาจังสิปอก ไปหาเบิ่ง พอได้มันมีนะ ยาวเบิดพี่น้องเดี๋ยวนี้ มันยาวเบิดมันเริ่มสิบ่ได้ละ ไปเอาตัวใดวะ จังสิบ่ อ๋อไปที่ยังอยู่เลยเอาไป ที่ไหนบอล
นี่กระแดงบ่มี อืมบ่กระแดง
ใหญ่เลย กินมันนี้เดี๋ยวเขาจะเก็บเอาวัน อยู่ข้างใน นอนมันเริ่มยาวเลย เริ่มสิใส่งานบ่ได้แล้วพี่น้องเอาใหม่ เริ่มสิบดละ ไปไปหามาทำมึงนอนใหม่
ข้างหลัง
เป็นมึงกอใหม่คุณ เอาอย่างนี้ละ นี่จะมาปอก โอ้ย นอนนี่ เอาปงไหวเดี๋ยวเขาจังสี เก็บรวมแล้วจ้ะหาแถวนี้ก่อน เขาจังเก็บรวมรวม หญ้าเบิด
ช่วงว่างหันช่วงเฮาเฮาเฮามาเอาใหม่ๆเฮาบ่ได้เอาหลายปานใดนะแม่
แม่ มันเหลือมหญ้าหรอคือปึงทั้งคน
เอาได้อยู่บ่นะน้อยๆนี่เด้
แต่ มันกระแดง
บ่ โอ้มันยาวถิ่มเบิดเลย
มานี่ ตัวนี้มันบ่ได้ด้วยนี่
บ่ได้
มัน ได้อยู่บ่ มันเน่ามันเน่าเนาะ
มันเน่า
นี่มันเน่า บ่ได้ โอ้ยหน่อไม้นี่จ้ะ เริ่มยาวเริ่มสิบ่ได้เป็นหน่อไม้ส้ม พี่น้องผู้ใดสิมาเอาหน่อหน่อไม้ส้มฝากมาเอาเด้อพี่น้องมันสิยากบ่ล่ะ ถ้ามันสิ
มันจะมีอยู่ทางขุด แค่นี้แต่ว่าแถวนี้มันบ่มีขวย
มันสวยเนาะ เหมือนว่าเป็น นอนมันใหญ่เป็นไหน โอ้มันจะมาถ้าจะมาเอาตอนเที่ยง
เหมือนน่ะเห็นเขามาเอาข้าวปอกเปลือกไปเลยเด้
อืม เขาเอาแล้วเขาจะปอก โอ้มีแต่หัวเขามาเอาเนาะ เอาเห็นมันส่ง
หักเอาเลย ได้อยู่บ่
ได้ค่ะ นี่ เอาต้องหา โอ้เห็นหัวมันแข็ง มันมีแนวอ่ะ เดี๋ยวบ่ได้เฮ็ดเฮาเอาน้ำใหม่ไปเฮ็ดน้ำส้มกับพี่น้อง
จะบ่เสียเที่ยวเนาะเดี๋ยวขึ้นมาฟูเลย
นี่
เดี๋ยวแม่นอนนึงเอาบ่
อ๋อนี่บ่
เอาอยู่บ่
อืม มีแต่หัวน้อยใหญ่เนาะเขาเอาเนาะ
อู้หน่อหน่อแบบใหญ่เลยเขาเอา
อืม ปวด ใส่งานใส่ที่นั่น พิมพ์ไว้ เดี๋ยวเขาก็สิค้นไปไว้
อู้เขาจะเอามีแต่หน่อใหญ่
เออที่จะนอนเนี่ยเอากันเขาจะเอาเนี่ย เอาหนึ่ง ปอก ต้องสิปอกพี่น้องมันก็ อ่อนสวยได้พี่น้อง ไอ้ก่อนไปเฮ็ดหลังหอดมันหันนี่ มันบ่หลายมันหลายนะ ก็เลยว่าจะไปเฮ็ดไปอีก เอาเฮ็ดแล้วเฮาก็ หักสิหักจะถุงกันไว้ก็ได้พี่น้องหักสิกวดก็ได้ที่ใดงามๆเลย ไปเบิ่งกันดิ นี่นอนมัน
งามบ่
งามเหรอ
เฮาก็เลือกเอาติเฮาก็เอาตัวตัวงามตัว
นี่ที่ไหน
ตัวใดมันบ่งามเฮาก็อย่าอัน
นี่ที่ไหนน่ะ โอ้นอนนอนสามลายอยู่นี่ ตรงนี้กัน
งามแท้เดียว
น้องใหม่ไฟปลาน้องใหม่พุ่งเด้อพี่น้อง มากี่บาท ต้องหนอน อยู่ท้องผู้สูงน่ะมันหลายอยู่ มันไก่ ไก่รถนะ อยู่นี่มันไก่มันทาง อือ
ย่างถึงท่าเดียวก็หอดรถเนาะ
แม่
เดิน
นี่เอาวัน
เอาบ่ดอก
เอาไป
เอาบ่แม่
เอา
เอาบ่ล่ะแม่
เอา
มีแต่กระแดงค่ะ
น่ะ อวบเลยนะ
ระวังเด้อ
มันจังบ่เสียเที่ยว ถือไปนำ
ได้บ่
ได้ฮะ โอ้เดี๋ยวเป็นแมงน้อยหนึ่ง
อืม อันนี้เป็นตางาม
มันขึ้นมามันก็เน่าเด้ ถึงเวลาปั่นเอาเลยละ โอ้
มันขาใหม่
ขาใหม่
ได้อยู่บ่ล่ะแม่บ่ได้ก็บ่เอาก็ได้
ไม่ได้ดอก
บ่เอาบ่เอาซะ
ไปทางบน ก็บ่ได้ดอก
บ่เอาดอก
นะเอาเอา
ได้หลายเติบเลยล่ะ
นี่จะเอานี่เลยเนาะนึง
ไปเอาติ
นี่
ไปถึงเด้อ
เอาเกิดจากอันนี้ตัวนี้ นอนนั่งดินนี่ตัวนี้
อะ
นู้อ่อนๆเลยพุ่นนะ พุ่นนะ
หั่นเปลือก หั่นเปลือกไปเลยเนาะจะบ่หนัก
อืม เดี๋ยวไปเลย มันเสียน่ะนี่ มันถึงเวลามานี่ เบิดเวลามันถึงเกิดมามันก็สิเน่านั่นสิได้
บ่
อืมมันเบิดเวลามัน
เอามันคือบ่ยาวขึ้น
โอ้ยเอาได้เบิดเวลามาเลย ทำไม
บ่คือบ่ยาวขึ้นเป็นคือไผ่
มันเบิดเวลาใหญ่ เวลาเติบโตมัน มันมีจำกัด โอ้ หายเติบอยู่ เอาเมื่อกันพี่น้องเต็มกระตาเอาเต็มกระตากับพ่อจีนี่ก็ได้กะละมังหนึ่งพอได้นี่พี่น้องจักออกนี่ตอนนี้จะไปใส่อันกระเป๋าโอ้โอ้ฮักสาม
โอ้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 
โอ้ย อันนี้จะไป
มันแห้งอ่อน
อ่อนแห้ง ไปใส่บ่อรถ ใส่บ่อรถไว้ก่อน เวลาพายจะมานัก อย่างขึ้นหน่อยหน่อย กระเบาทั้งหมด นี่ มันกระเบาแห้งเขาไว้เตอะ
ได้หลายเติบแล้วนี่
เออเบาแห้งเนาะ เอาซ้ำนี่ละ กลับบานกันพี่น้องบานนี่
เบ๊ะ
ไปจักต่อเนาะ
แม่นจ้ะ
จะไปเฮ็ดนมผสมบานนี่ไปจักเหียนถึงหรอพี่น้อง เฮ็ดก็ได้ส่งคนต่อ มาหอดเหียนหอซ่าเลยจ้ะยายก่อนกับมาล้าง เต็มกระมังเลย เดี๋ยวสิจักเอาจ้ะ ใส่ถังนี้ก่อน จักลงนี้เลย เปล่าเฮ็ดก่อน หันบ่ฝ่าวมันสิ ดำสีเหลืองอะนะ อันเอาไว้โดนนะมาหอดเท่ากับเปล่าเปล่าล้างเปล่ามาเฮ็ด หอดก่อนน่ะอามาโอ้ย
ใช่แม่มีด
ปุ่นอยู่กับเรา จนเทียอ่อนเอ้ก่อนอามา ลืมข้าวจนคำจังนี่มาจากเหลืองพี่น้องมอกสีบ่งามเลย บ่น่ากิน กวดมาเฮ็ดที่แรกๆกินเบิดล่ะ อ่อนๆเลย
กระจ้าเลย
ทั้งไตทั้งไต มองสาดนั่นกลมลงมองสาดน่ะ อันนี้มองสาดก็ยังวะอืม ก็ละหมากอันหนึ่งอยู่ใส่บนนี้เอาหมอมาจักใส่ก็ได้
เวลามาจักสื่อหมอ จักใส่อันนี้
จังมาเทใส่ เขาก็พอได้กินอยู่พี่น้อง สามสี่โมงสามโมงกว่าแล้ว เพราะยายก่อนสิฝ่าวเฮ็ดฝ่าวจักนะ ลูกจักซอย ยันเหลืองมั่ว
อยู่อันนี้ไงว่า
แล้วเขาก็สิ เซน้ำหึ่มไว้ จักสองคืน นี่คนเราไปรอหาเห็ดปวกไปจ้ะแต่เขาเจ้าเก็บอยู่ไสดอกพี่น้องต้องขายตลาดตั้งตั้งเขากับพ่นออกอยู่ รอหาคักถ้ามีคนขึ้นไปรุ่นอยู่ก็ถามอยู่ได้บ่ว่าบ่ได้
เนี่ยเราไปแต่เช้าอาจสิบ่ทันได้เห็นก็ได้เดะ
ถูกเนี่ย
ผู้เขาไปแต่รุ่นเราจั่งสิได้
มันขึ้นติ
มันจั่งสิขึ้นดอก
มันออกเนาะคือออกมันเห็นแล้ว
อื้อคือพลอยแท้
มันกรอบตัวละอันนี้
คือกรอบแท้
แต่ว่าถือน้ำถือเกลือนี่อ่อนสวยๆได้บัดนี้ซ้ำนี่เลยกะละมังใหญ่นี่พี่น้องกะละมังนี่ล่ะนี่เต็มเลยนี่กินบ่เบิดกินเบิดปีเลยนะนี่อันนี้เอานี่เฮาก็หว่านเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่แล้วแล้วพี่น้องหมดแล้วแล้วแค่อันเดียวนี่อันสุดท้ายมันกรอบแฮะเฮ็ดน้ำผสมอ่อนดีน้ำหน่อไม้ชนิดนี้แซ่บโอ้ยได้แบบหลายพู้นพอแล้วบ่เอาไปอืมโอ้ยเต็มกะละมังเลยเดี๋ยวเราก็สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปค่ะเอาเกลือมาใส่เอาเกลือใส่ก่อนสูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องนี่เดี๋ยวก่อนสิเอาเกลือใส่ก่อนแช่น้ำเหื่อมเอาเกลือเกลือแช่ยามนั้นยามเราเอาขึ้นเราจั่งล้างอีกทีหนึ่งล้างให้มันเซาอันนี้
หมักไว้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มถนอมไว้กินได้เป็นปีเนาะแม่เนาะ
แม่น เอาก็สิเอาน้ำใส่บาน เอาไว้จักสองคืน นะพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่พี่น้องคอมเมนต์บอกนี่เด้อ วิธีเฮ็ดแนวใดมันดีนะ แต่ว่ายายกรเฮ็ดแนวนี้ ไปกินโดนได้นะ อ่อนนะเสริมอ่อนนะ เอาเกลือใส่อ่อน บานเราก็สิเอาน้ำมาใส่บาน แช่ไว้
ให้มันถ่วมเลยบ่
แม่น พี่น้องทั้งตัวเลย เราก็สิเอาไว้ สองคืน คืนหนึ่งก็ได้นะแต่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 
เอาไว้แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดต่อ
บานนี้ อันครบสองคืนเราก็ซาวขึ้นบานนี้ ซาวล้างน้ำนะ ล้างน้ำ
ใส่ถุงบ่
เราก็มาอันมักเกลืออีก ซีมเบิ่งเพราะว่าเรามักเกลือแล้วเด้ซีมเบิ่งหันหันบ่ อันน้ำล้างน้ำออกหันบ่เค็มบ่หยังหันเราก็เอาเกลือใส่อีกจักหน่อย เอาน้ำใส่ แล้วเราก็ยัดใส่ขวดที่ยังไว้บัดนี้พี่น้อง นี่ล่ะ เอาคลิปนี้เราก็เป็น คลิปไปหาเห็ดปวกแล้วพี่น้องบ่ได้ก็เลยเอาหน่อไม้มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะ เอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วจ้าสวัสดีจ้า